2 in 1 เลยนะคะหมด 6 เฉดสีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีพาเลตในเซเว่นมาแนะนำบอกเลยว่าอันนี้คุ้มมากๆเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ AR นั่นเองจึ้งมากเพราะว่าเขาเป็นแบบ 2 in 1 เลยนะคะ แล้วก็ราคาแบบคุ้มมากคือราคาแค่ 129 บาท แล้วคือ 2 in 1 คือเขาทาได้ทั้งตาแล้วก็แก้มเลย มีทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ แก้วชอบมาก อันนี้คือแก้วมี 1 2 นะคะ คือแก้วได้สวอตไปแล้ว แล้วก็ลองเนื้อสี pigment อะไรไปแล้วนะคะ เพื่อจะมาทดลองให้ทุกคนดูว่าอันเนี้ยทาออกมาแล้วเป็นยังไง จึ้งไม่จึ้งอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่า pigment คือชัดเจนแล้วก็เนื้อสีละเอียดนะคะ เราสามารถปัดได้ทั้งตา มีไฮไลท์ก็ได้นะคะ เพราะเขามีแบบว่าฝั่งแบบ shimmer อะไรแบบนี้ และขนาดของเขานะคะ เรียกว่าเป็นขนาดพกพาได้เลย ชื่อเต็มๆเขาก็คือ AR All Day Eye and Cheek Palette และก็จะขึ้นสวอตให้ดูทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ อันนี้คือปาดเดียวรู้เรื่องจึ้งๆเลย เนี่ยคือเราปาดแบบเนี้ยสีก็จะขึ้นมาแล้ว สีนี้ เห็นไหมคือชัดจริง pigment คือแบบ แบบสีไม่ shimmer บ้าง นี่ โทนสีสว่างแบบที่แก้วบอกเลย คือเราเอามาทำเป็นไฮไลท์ได้ คือมันคุ้มจริงๆนะ 2 in 1 คือทาได้ทั้งตา เอามาทาแก้มแล้วยังเป็นไฮไลท์ได้อีก และถ้าสีเข้มเนี่ย ถ้าใครไม่มายคือตลับเดียวแบบครบจบก็คือเอามาเขียนคิ้วได้ด้วยนะคะ บอกแล้วว่าคุ้มจริงๆ เดี๋ยวแต่งให้ดูกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ทุกคนคงเห็นสีสวอตขึ้น packaging กันหมดแล้วใช่ไหมว่าน่าใช้มากๆ เพราะว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วได้ 6 สีแบบนี้คุ้มจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลย หน้าแก้วตอนนี้นะคะ ก็คือลงส่วนอื่นมาแล้วเรียบร้อยนะ เหลือที่ตาแล้วก็แก้มนะคะแก้วจะใช้สีอ่อนอันนี้มาลงแก้มกันก่อน เดี๋ยวเราแต่งแก้มกันก่อน เราเอาสีสว่างแบบนี้มาลงเป็นพื้นแก้มแบบนี้ก่อนให้ออกโทนแบบ สว่างเป็นสีแบบเนื้อ matte นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไม่ทาข้างนี้เดี๋ยวเราทาข้างนี้ให้ดูอย่างเดียวดีกว่า คือเราทาอันนี้ไปก่อนค่ะ จากนั้นแก้วจะตามด้วยสีชมพูที่มันแบบมี shimmer นิดนึงนะ เราต้องค่อยๆ แล้วก็เคาะๆนิดหน่อยลงไปอย่างนี้ก็จะเห็นแล้วว่าแก้มชมพูละเลือกขึ้นมากว่าอีกข้างหนึ่งจะบอกว่ายังไงดี คือจะบอกว่ากล้องเนี้ยมันเห็นความสวยแบบหมายถึงว่าสีความวิ้งของแก้มไม่ชัดเท่ากล้องมือถือนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่กล้องมือถือ
คือมันชมพูแบบละมุนตุ้นมากๆ แต่ด้วยความกล้องใหญ่คือเขาจะไม่เห็นสีตรงนี้เลย texture แบบนี้สวยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะลงเพิ่มให้ดู เนี่ยคือสีน่ารักมากแล้วพอผสมกันมันดูละมุนขึ้นอ่ะผสมสีอ่อนก่อนนะคะแล้วก็มาที่สีเข้มให้ดูหนึ่งข้างในการลงแก้มแล้วนะคะกับข้างที่ยังไม่ได้ลงสีอ่อนแบบนี้นี่เขาจะเป็นสีแบบประมาณนี้เลย นี่ทุกคนจะเห็น texture ชัดกว่าจริงๆ pigment ชัดเจนนะคะจะออกเป็นสีแบบชมพูแบบเนี้ยเราอาจจะเพิ่มตรง shimmer ตรงนี้มาเป็นไฮไลท์เข้าไปอีก พุ่งมาก สวยมาก นะคะเราจะใช้ไฮไลท์ตรงนี้นะคะมาทำเป็นนี่พุ่งจมูกพุ่ง สันพุ่งแบบนี้ ก็ตรงนี้นะคะโอ้อันนี้เยอะเกิน คงเห็นความคุ้มค่าของ palette นี้แล้วใช่ไหมทั้งแก้มแล้วก็ไฮไลท์แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่กล้องใหญ่เพราะว่าเพื่อจะซูมให้ดูพอย makeup เช่นการแต่งตานะคะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะอันนี้คือ
ซูมเข้ามาที่ดวงตากันนะคะสิ่งแรกที่จะทำก็คือใช้สีอ่อนก่อนสีส้มนะทาทั่วพับเปลือกตาเดี๋ยวเราจะแต่งให้ดูหนึ่งข้างนะคะจะให้เห็นความต่างกัน นี่เราเกลี่ยลงไปก็จะเป็นพื้นสีส้มแบบนี้ เกลี่ยมาที่ขอบตาด้านล่างแบบนี้ด้วยจากนั้นจะใช้สีเข้มขึ้นมานะคะคือสีนี้ที่กระบอกตาแบบนี้นะคะเหมือนเราจะคัดให้เขาใหญ่ขึ้นนิดนึง ให้สีชัดกว่าเดิม ประมาณนี้ แล้วก็มาที่ด้านล่างนะคะจะเห็นเลยว่าสีจะชัดขึ้นกว่าเมื่อกี้ จากนั้นใช้แปรงใหญ่ๆนะคะเบรนทุกอย่างให้ดู นัวมากที่สุดก็จะใช้นิ้วนะคะ ในการ tap สีที่เป็นแบบ feel shimmer ลงไปที่เปลือกตา tap เอาเลยเพราะว่าแก้วรู้สึกว่ามันจะแพ็คสีที่เป็น glitter แบบนี้ชัดกว่า เพราะเราต้องการความแบบวิ้งชัดๆ shimmer ที่แบบว่าพุ่งทะลุจอนะคะมาที่หัวตา ว้าว แบบนี้เลย จะใช้นิ้วเกลี่ยให้กลืนกันนิดนึงเพราะว่ามันจะพุ่งเกิน ใช้นิ้วเกลี่ยแบบนี้เป็นเบรน แล้วขอตรงนี้นิดนึงนะคะที่ ขอบตา นี่ เราวาดเป็นแบบนี้ มีแบบ feel dolly eye ด้วยแล้วสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดใช้สีเข้ม มาเขียนเลยเติมแค่เนี่ยแบบเห็นปะ ง่ายมากแล้วสีชัดจริง ให้ดูเป็นแบบ liner ฟุ้งๆ ให้หัวตาของเราดูไม่อ่อนเกิน เริ่มต่างกันแล้วนะคะ ข้างนี้ก็จะดูมีมิติมากขึ้น ข้างนี้ก็ยังไม่ได้แต่งเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูกันแบบชัดเจนเลย ก็รู้สึกว่าตาสวยจริง แต่ขอย้ำอีกหน่อย ให้เข้ม เราก็จะวาดเบาๆ วาดเบาๆแบบนี้ บอกเลยว่าสวยมาก ก็รู้สึกว่ามันทำได้เยอะจริงๆนะคะ ทำแบบ dolly eye ขึ้นมาก็ได้เลย คุ้มไม่ไหว อันนี้คือข้างที่แต่งเสร็จแล้ว แล้วก็อีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้แต่ง เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างให้เหมือนกัน แล้วก็ทำขนตรงขนตาอะไรแล้วมาจบลุคกันค่ะ แล้วก็ชอบลุคนี้มากๆทุกคน คือตาดูโตขึ้นมากเลย แล้วแก้วก็ไม่ได้เติมอายไลเนอร์เพิ่มนะคะ แค่แบบว่าปัดมาสคาร่าติดขนตานิดหน่อยนะคะ จะใช้อายไลเนอร์จากที่เราวาดกันไปนี่แหละ นี่แบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นอายไลเนอร์ไปเลยนะ อายแชโดว์วันนี้ก็คือสวยจึ้ง dolly eye คือจึ้งมากแก คือมันชัดมากเลยอะ เห็นปะ palette ของ AR แบบ 2 in 1 แก้วคิดว่าเกิน 2 in 1 ด้วยซ้ำนะคะ ลุคนี้ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ แก้วชอบมากๆเลยทุกคน ความประทับใจความรู้สึกของเราคือเรารู้สึกว่าพอแต่งไปแล้วพอได้ลุคองค์รวมออกมา คือทั้งตาแก้มอะไรอย่างเงี้ย มันดูว้าวแล้วก็ดูน่ารัก มันดูคุ้มค่า แล้วขนาดคือแค่นี้เอง ย้ำกันอีกทีว่าพกพาง่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวแก้วจะสรุปหลังจากผ่านไปสักระยะในการใช้ชีวิตแบบ eye look นี้ แก้มลุคนี้ ติดทนประมาณไหนก็เจอกันช่วงค่ำๆแล้วกัน ให้ผ่านไปสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วค่อยอัปเดตกันนะคะ
Think fast, my heart rate starts to rise. Stand still, my mind getting paralyzed. So much, I just can't take it in. All the news, and now I'm feeling new vibes. Fresh air, making this come alive. Deep breath, I'm jumping off the high dive. Can't find the words that I'm trying to say. You leave me speechless anyway. And I feel so vulnerable. Now the whole world just melts away. There's no more games left for us to play. Don't you feel?
มาอัปเดตกันนะคะ ตอนนี้คือประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ คิดว่าน่าจะผ่านไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงกับเมคอัพลุคนี้ แต่ลิปหายไปแล้วขอเติมลิปกลับมา เพราะเพิ่งไปกินข้าวมา คือแก้มก็ยังอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าอายแชโดว์ก็ยังอยู่นะคะสำหรับ AR อันเนี้ยแก้วสรุปให้เลยนะว่าเขาอะเขาเรียกว่าทำถึงทำดีราคาก็ดีแพ็กเกจก็น่ารักนะแล้วก็เดี๋ยวซูมให้ดูเพราะว่าถ้าเป็นอายแชโดว์อย่างเงี้ย เนี่ยสีเรียกว่าชัดอยู่ไลเนอร์ตรงนี้ที่ขีดออกมาก็ยังอยู่ dolly eye ก็ยังอยู่มีหลุดไปบ้างเล็กน้อยที่แก้วออกไปจากบ้านไปกินข้าวรอบหนึ่งแล้วก็ออกไปคาเฟ่รอบหนึ่งเนี่ยก็คือจะเจอฝนด้วยคือตอนกลับอะฝนตกพอดีนะคะก็จะมีแบบสาดๆนิดหน่อยตอนวิ่งขึ้นรถนะคะแต่ว่า dolly eye ก็ยังชัดอยู่เห็นไหมนี่ท้ายคลิปเราก็เลยจะเป็นการสรุปว่าโอเคผลที่เห็นเมคอัพที่ยังอยู่แบบผ่านไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ยังจึ้งอยู่นะคะถือว่าประสบความสำเร็จกับการรีวิวในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะถือว่าแนะนำบอกต่อนะคะหาซื้อง่ายด้วยราคาแบบ129 บาทนะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นแพ็กเกจในเซเว่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะจำหน้าน้องไว้ได้เลยสีสันอมชมพูราคาน่ารักน่ารักไปลองกันดูนะคะของ AR เขาทำดีหลายอย่างแก้วรีวิวของเขามาแบบตลอดอยู่แล้วเรียกว่าเราเป็นหนึ่งในแฟนของ AR ได้เลยเพราะว่าเขาออกอันไหนมาฉันก็มารีวิวนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย